เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
นี่นะครับจะมาทำ ice bucket นะครับ นี่นะครับน้ำแข็งนะครับ ใส่น้ำเข้าไป เอาแล้วนะครับ จะเท ice bucket แล้ว ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอรับคำท้าจากพี่แนนก่อน และคนที่ผมจะท้าต่อไปนะครับ อยากเห็นคนสวยเปียกน้ำครับ ขอท้าคนแรก ดาวคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รุ่นที่ 48 นะครับ คุณเมโลมานีครับ คนที่สองที่จะขอท้าเป็นคู่โปรเจกต์ครับ พี่หนุ่มเมืองเพชร และคนสุดท้ายนะครับ ลูกพี่เก่า คิดถึงมากเลยพี่เกตวงคุณสามซุปเปอร์แก๊งหรือพี่เกตโซดานะครับผม นี่นะครับ ถังน้ำแข็ง ประตูก่อนเดี๋ยวน้องด่าเทแล้วนะครับ ผมทำตามคำท้าของพี่แล้ว พี่คนที่ผมท้าไป อย่าลืมทำตามด้วยนะครับ